ເຂດບ້ານຂຸນຕາ นี่ทางเบื้องหลังข้าพเจ้าคือเขตบ้านขุนตาที่ขึ้นนี่ຮ້ານຕຳມົ້ວพี่น้องนี่โอ้ถือว่าเริ่มมีบรรยากาศเพิ่นขายประเภทอาหารทะเล นี่คือเจ้าอนุวงศ์เพิ่นซี้มือลงมานี่ย่างอ้อมหอบให้เบิ่งพี่น้องอ่าสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสบัดบรรณามาตอนที่สองข้าพเจ้าจะนำพาท่านผู้ชมไปรับชมแคมของยามแลงพี่น้องอยู่เขตเอ่อเมืองสีโคตรตะบองนครหลวงเวียงจันทน์ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ได้อยู่เขตบ้านขุนตานี่ทางเบื้องหลังข้าพเจ้าคือเขตบ้านขุนตาที่ขึ้นกับเมืองสีโคตรตะบองนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเอ่อก็จะเอาภาพบรรยากาศงามๆในยามหัวแลงในวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกปีสองพันยี่สิบห้าพี่น้องก่อนจะไปติดตามรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube สบัดบรรณาเด้อท่านผู้ชมเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมตอนต่อๆไปพี่น้องนี่ข้าพเจ้าอยู่จุดนี้ละจะนำพาท่านผู้ชมลงไปลุ่มพี่น้องเอ่อในนี้ก็จะเป็นเขตบ้านขุนตาพี่น้องนี่ขุนตาจะเห็นรถแล่นวุ่นวันวุ่นวันพี่น้องในส่วนเบื้องข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหารที่เพิ่นขายอยู่ตามแคมป์ของบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องมาแต่ตอนเกือบสาวกว่าปีแล้วเขตนี้คือว่าแต่ตอนสมัยเป็นทางดินแดงมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดทางคอนกรีตแล้วลองมาเบิ่งว่าเป็นแนวใดนี่ขี่รถลงไปอีกพี่น้องนี่ทางเบื้องขวาก็จะมีผู้คนขายร้านอาหารพี่น้องร้านซินดัดเก้ายอดนะครับนี่เริ่มบรรยากาศเริ่มคึกคืนขึ้นแล้วพี่น้องนี่ก็ถือว่าก็สามารถมาเที่ยวมาชมมานั่งกินดื่มอยู่ในนี้ได้เป็นร้านอาหารยามหัวแลงคือว่าก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่าเป็นบ่อนดึงดูดนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศที่มาเที่ยวมายามอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ในจุดนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเอ่ออันนี้ร้านตำมั่วพี่น้องนี่โอ้ถือว่าเริ่มมีบรรยากาศเพิ่นขายประเภทอาหารทะเลสองฝากทางซ้ายขวามือพี่น้องถือว่าบรรยากาศดีพอสมควรนี่ถือว่าตอนนี้ก็เวลากับหกโมงพี่น้องก็เลยพูดว่าอาจจะเป็นสิมืดๆจักหน่อยจึงจะจึงจะมีผู้คนมาท่องเที่ยวมาชมมานั่งกินดื่มอยู่ในนี้ได้ ກ່ອນອື່ນຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ เอฟ ซี น่าฮักทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่อง YouTube สวรรค์บรรณาด้วยดีเสมอมาเด้อท่านผู้ชม เพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมตอนตอนต่อๆไปพี่น้อง ที่ว่าโดยในจุดนี้เฮามาก็จะมีทางซอยออกไปฮอดถนน อ่า ใหญ่ถนนหลัก พี่น้อง เลือแคมของ นี่ แต่ละห้องแต่ละซอยสามารถออกไปสอดเส้นทางลักเส้นทางใหญ่คนได้นี่ออก ถือว่าบรรยากาศก็ โอ้ เป็นตาน่าเที่ยวชมพี่น้องอืมอืมจะเป็น บรรดาร้านอาหารที่จัดอยู่ในนี่ก็จะเป็นอาหาร หลายประเทศเลยทีเดียวพี่น้อง เป็นอาหารลาวอาหารต่างประเทศหรือว่ามาเลาะมาซื้อมาซิมเป็นอาหารฝรั่งต่างๆอยู่ในจุดนี้ เอมาฮอดจุดนี้แหละพี่น้องใกล้จะฮอดสามแยกปากประสัก นะ คือท่านผู้ชมเห็นก็ไปเห็นอามารีโรงแรมอามารีอยู่สามแยกปากประสักพี่น้องใกล้ๆเลยเออ เป็นยังไงท่านผู้ชมมาฮอดนี่จะเดินทางต่อพี่น้อง มาฮอดสามแยกปากประสักละจะได้เดินทางต่อไม่เป็นไร เอ ถือว่าเป็น อ่าคณะกรรมการแห่งลุ่มแม่น้ำของนี่ นี่ กองเลขาคณะกรรมการแม่น้ำของสากล ในที่สุดก็มาฮอดสามแยกปากประสักเส้นเดิมพี่น้องเอ๊จะไม่เห็นโรงแรม อามารีอยู่สามแยกปากประสัก เมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์ ກ່ອນອື່ນຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ เอฟ ซี นะฮะทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่อง YouTube สวรรค์บรรณาด้วยดีเสมอมาเด้อท่านผู้ชมเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในตอนต่อไปพี่น้องเออนี่ก็จะเป็นถนนแคมของเขตท่าวัดจันทร์ก็จะมีผู้คนก็ได้เนี่ยมาย่างออกกำลังกายเนี่ยในเบื้องขวานั่นก็จะมีรถจอดทางรถแม่ค้าชาวขายนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวอยู่ในนี้แต่ว่าก็มาเบิ่งแล้วแหน่ฝนบ่ตกพี่น้องฟ้าบ่บดแดดออกก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศหนึ่งที่สวยงามเก็บมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมคือเห็นนี้ในส่วนเบื้องซ้ายก็จะเป็นบนขายเครื่องพี่น้องนี่บนบนขายเครื่องบนเลนเล็กน้อยอยู่ในนั้นจะเป็นสวนสาธารณะพี่น้องนี่เอ่อทางเบื้องหน้าก็จะไปเห็นรูปปั้นเจ้าอนุวงศ์พี่น้องจะเอาภาพมือสวยหรือว่ามาให้เบิ่งเพราะว่าผ่านมาท่านเคยนำเสนอไปแล้วจะเป็นวิดีโอตอนค่ำก็เลยว่าภาพบรรยากาศก็จะบ่เห็นดีปานใดพี่น้องมื้อนี้จะเอาผู้ละรูปปั้นเจ้าอนุวงศ์อยู่ทางเบื้องหน้าเพิ่นให้ท่านผู้ชมรับชมในส่วนเบื้องนี้ก็จะเป็นบ่อนร้านขายเครื่องแต่ว่าผู้คนก็บ่ได้เข้าไปขายหลายยามนี้เพราะว่าอีกบ่พอเท่าใดนี่ก็มีความเสี่ยงที่น้ำจะขึ้นท่วมพี่น้องนี่ก็เลยเห็นว่าเพิ่นปิดไว้มีความเสี่ยงย่านน้ำท่วมนี่มาฮอดจุดที่ว่ารูปปั้นเจ้าอนุวงศ์ที่อยู่ทางเบื้องซ้ายมือคือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้นี่เห็นบ่พี่น้องจะถือว่าเป็นรูปปั้นหนึ่งที่เพิ่นปฏิสังขรณ์มาอยู่ในจุดนี้อยู่แคมป์ของเอ่อจะเพิ่นก็เอิ้นว่าที่ไปที่มาเป็นสวนเจ้าอนุวงศ์นั่นเองนี่คือเจ้าอนุวงศ์เพิ่นชี้มือลงมานี่ ก็ถือว่าในแต่ละปีนี้ฮอดยามเดือนแปดพี่น้องถ้าว่าน้ำขึ้นสูงนี่แนมเข้าไปนี่ก็ถือว่าน้ำท่วมหมดนี่คือจุดที่ว่าเป็นกำแพงนี่ก็ท่วมขึ้นเกือบแมตรกว่าๆในจุดนี้นี่นี่อ่าจะไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆหมุนเจ้าอนุวงศ์ก่อนพี่น้องใกล้ๆพี่น้องอ่าฮะนี่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นบนจุดแท่นลุ่มส่วนเจ้าเอ่อเจ้าอนุวงศ์นี่ก็ถือว่าอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์วีระกษัตริย์แห่งลาอาณาจักรลาวล้านช้างเวียงจันทน์คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องว่าเพิ่นก็อยู่ในอ้อมหอบนี่ก็จะเป็นรูปปั้นสร้างสร้างคำนี่สร้างคำว่าเราก็ยังสามารถซื้อธูปซื้อเทียนดอกไม้มาจูดและก็ปักไว้ในนี้ได้พี่น้องมีช้างมีม้าครบเพียบอ้อมหอบเลยพี่น้องสามร้อยหกสิบในแท่นที่เพิ่นไว้นี้จะย่างอ้อมหอบให้เบิ่งพี่น้องอ่าในจุดนี้เพิ่นก็มีป้ายห้ามเนาะถือว่าเราบ่สามารถปักธูปใส่จุดนี้เพราะว่าจะมีบ่อนปักอยู่เบื้องนั้นพุ่นนี่จะเป็นโถบ่อนมีดอกไม้นั้นเราจะจูดและปักอยู่พุ่นอันนี้เป็นบ่อนเพิ่นปลูกดอกไม้นี่ห้ามปักใส่เด็ดขาดพี่น้องเพราะว่าย้านดอกไม้ตายนี่ห้ามปักธูปใส่จุดนี้จุดนี้คือท่านผู้ชมเห็นในจุดนี้เพิ่นห้ามปักใส่เพราะว่าเพิ่นปลูกดอกไม้งามๆแหละพี่น้องบ่แม่นบ่อนปักธูปพี่น้อง ໃນສ່ວນຈຸດນັ້ນກໍຈະເປັນບ່ອນນ້ຳພຸ ອ່າ ເພິ່ນປ່ອຍພະຍານາກອອກ ພະຍານາກເກົ້າຫົວຢູ່ໃນຈຸດນັ້ນເນາະ ຈະມີບ່ອນເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນ ແລ້ວກໍອອກກຳລັງກາຍ ຕີດອກປີໄກ່ຕ່າງໆຢູ່ໃນຈຸດນັ້ນ ໃນຍາມຫົວແລງຫຼືວ່າຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງ. ອ້ອມຮອບຈຸດເຈົ້າອານຸວົງ ນີ້ ມາສ້າງຄົບພຽບ ອ່າ ກ່ອນອື່ນຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่อง YouTube สวรรค์บ้านนาด้วยดีเสมอมาเด้อท่านผู้ชม เพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในตอนต่อๆไปพี่น้อง นี่ถือว่าได้ย่างมาอ้อมหอบ สามร้อยหกสิบ องศา สวยงามพี่น้อง ก็ผ่านมาก็บ่ได้เคยมาใกล้ๆ มีแต่อยู่ในเบื้องลุ่ม นี่มื้อนี้มาแต่เว้น ก็ได้ว่ามาเบิ่งใกล้ๆนี่สวยงามอีหลีพี่น้อง นี่รูปปั้นม้า ม้าขาวม้าคำ ในเบื้องนั้นก็จะเป็นพุ่นคือท่านผู้ชมเห็นอยู่หั่นก็เป็นแลนด์มาร์คอยู่ทางหลักสามเมืองศรีสัตนครนครหลวงเวียงจันทน์แต่ว่ารถรถรถแล่นวุ่นวันวุ่นวันในยามหัวแลงพี่น้องนี่คือว่าบรรยากาศคึกคื้นพอสมควรเป็นจังไดท่านผู้ชม นั่นก็แม่นวิดีโอที่มานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชม เจ้าอานุวงศ์นี่อยู่ทางเบื้องหลังข้านี้ นั่นอาจจะเป็นที่ไปที่มาส่วนเจ้าอนุวงศ์ที่อยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังเนี่ยเป็นเจ้าอนุวงศ์พี่น้อง มาฮอดนี้การนำเสนอวิดีโอตอนนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอขอบใจที่ติดตามรับชม